เวลาอยู่บ้านทำไมมันสู้แป๊บเดียวแล้วมันอ่อน มันไปต่อไม่ได้ อยู่บ้านมันจำเจไหมนะบ้านก็หลังเดิมแล้วอยู่มากี่ปีแล้ว บ้านหลังเดิมวิวทิวทัศน์รอบบ้านเหมือนเดิมห้องนอนก็ห้องเดิมแถมเมียก็เมียคนเดิม ลองเปลี่ยนสถานที่ดู ชวนแฟนออกไปค้างคืนข้างนอกไกลๆ ไปเห็นสถานที่ใหม่ห้องนอนใหม่วิวทิวทัศน์ใหม่ทุ่ง ทุ่งกว้างๆทะเลกว้างๆมันแปลกหูแปลกตามันจะมีความตื่นตัว แล้วอย่าลืมซื้อชุดนอนไม่ได้นอนให้แฟนด้วยนะเวลาไปให้เขาใส่ชุดนอนไม่ได้นอน เสื้อเป็นผ้า ลายลูกไม้ สีดำนะมันจะขับผิวขาวของผู้หญิงให้ดูเซ็กซี่ดูน่ากินขึ้นทีนี้มันมีทั้งความตื่นตัวมีทั้งความแปลกใหม่นะ มีทั้งความเซ็กซี่ที่อยู่ข้างหน้าของคุณรับรองได้นะโป๊ะเชะทั้งคืน